สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการคนคุกคนธรรม EP ที่ 2 แล้วนะครับ และผมตีณัฐวุฒิครับ
ดิฉันไซอิ๋ววาสนาค่ะสำหรับรายการคนคุกคนธรรม EP ที่ 2 นี้ เราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลต้นแบบด้านจิตอาสาภาคใต้กันค่ะ
ครับก็เป็นที่ทราบกันว่าพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยกันหลายจังหวัดนะครับ เริ่มตั้งแต่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดสงขลาพัทลุง นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานีเป็นต้นมาครับ
และจากอุทกภัยที่ผ่านมานะคะทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือยานพาหนะเป็นจำนวนมากค่ะ
และจึงเป็นที่มาในการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเขต 8 และเขต 9 ซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการทำงานของกรมราชทัณฑ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปรู้จักกับบุคคลต้นแบบกันในวันนี้เลยครับ
หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ต้องเสียสละทั้งกาย
ซึ่งในส่วนของเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีนะครับ เริ่มตั้งแต่ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ ในส่วนของเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีได้ส่งคนเจ้าหน้าที่เรือนจำจำนวน 10 ท่าน ผู้ต้องขังจำนวน 30 ราย ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลพลายว่านอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในวันแรกนะครับเป็นการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับจำนวนทั้งสิ้น 100 ครัวเรือนนะครับ ในวันต่อมาก็ได้ส่งผู้ต้องขังนะครับไปช่วย สถานที่ราชการนะครับในการฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์สถานที่ราชการวัดต่างๆนะครับ ในการเร่งฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมนะครับ ในการส่งรถน้ำนะครับไปฉีดชำระ พื้นที่โคลนนะครับ ส่งผู้ต้องขังไปขุดลอกทางระบายน้ำนะครับ ขุดลอกท่อนะครับ ซึ่งทางเรือนจำได้ส่งผู้ต้องขังไปตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม จนถึงวันที่ 10 มกราคม 2568 นะครับ ซึ่งภารกิจได้เสร็จสิ้นนะครับ
ราชทัณฑ์
ที่มาของศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วมของภาคใต้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยเรามอง ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกิดน้ำท่วมทางภาคใต้นราธิวาสยะลา แล้วก็ปัตตานีนะครับก็เป็นที่มาของทำให้เราได้เตรียมตัวในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือ ประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เกิดน้ำท่วม 3-4 จังหวัดทางภาคใต้ ก็จะมีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ ซึ่งปีนี้จากการที่ฝนเนี่ยได้ตกมาเป็นระยะเวลา 7 วัน 7 คืนนะครับทำให้เราเนี่ยทราบว่ามันต้องมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ในการที่จะมาทำงานในการที่จะสูญเสียในเรื่องของบ้านเรือนนะครับรถจักรยานยนต์ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านอาหารที่จะนำไปช่วยเหลือ ในให้ทันท่วงทีณเวลานั้นนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ห่วงใยนะครับก็เลยให้มีการจัดตั้ง ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับจากน้ำท่วมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีการวางแผนนะครับให้ทางเรือนจำในเขตจังหวัดเขต 9 ในภาคใต้เนี่ยนะครับได้วางแผนเตรียมความพร้อมนะครับเป็นเวลา 3 เดือนนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรยังไงนะครับ
ในช่วงที่น้ำท่วมจังหวัดนราธิวาสนะในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เรือนจำนราธิวาสได้ส่งผู้ขังนะผู้เข้าพลาดจากเรือนจำชั่วคราวโคกยามูนะไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆไปช่วยซ่อมจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกพัดลมตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าหลายพื้นที่ตลอดก็ได้นำอาหารน้ำดื่มไปช่วยประชาชนนะตามศูนย์พักพิงนะตามวัดที่หน่วยงานบางหน่วยยังเข้าไม่ถึงได้นำโดยใช้รถไถนานะลากจูงเข้าไปในพื้นที่นะซึ่งน้ำลึกมากบางครั้งแล้วก็มาช่วยของศูนย์เด็กชายช่วงนั้นนะที่น้ำลึกก็นำขนมไปแจกนะครับซึ่งบริเวณใกล้เรือนจำน้ำลึกโดยได้พายเรือกันไปนะครับ
ที่ได้ทำได้เปลี่ยนแปลงคนที่หลงทาง
สำหรับการมีส่วนร่วมของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กับทางกรมราชทัณฑ์นะครับ ก็ริเริ่มก่อเกิดขึ้นด้วยจากที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เกิดจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่พื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องลำบากอุทกภัยเนี่ยในคราวที่ผ่านมาครับได้มีรับการประสานจากท่านรัฐมนตรีท่านทวีสอดส่องนะครับประสานมาที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ว่าพอที่จะมีกิจกรรมไปเสริมในพื้นที่ของพื้นที่ที่ท่านมีโอกาสจะเข้าไปเยี่ยมประชาชนจุดนั้นจุดนี้ ซึ่งวันนั้นก็จะเป็นทางกรมราชทัณฑ์ก็เห็นถึงกิจกรรมที่จะให้กลุ่มของ ผู้ต้องโทษที่เขารอที่จะปลดแล้วก็เป็นถึงนักโทษชั้นเยี่ยมนะครับที่เขาอยากจะมาช่วยเหลือปรากฏว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะเจาะที่สุดครับเขาไม่มีพื้นฐานความรู้ก็จริงหรืออาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแต่ความมั่นใจไม่มีแน่นอนความมั่นใจของคนกลุ่มนี้คือเอาความจริงที่ปรากฏมาสร้างความมั่นใจอย่าอยู่ในพื้นที่ฝึกนะเพราะหนึ่งของที่มาซ่อมมันเสียอยู่แล้ว คำว่ากลัวจะเสียไม่ต้องกลัว เพราะมันเสียอยู่แล้ว เราถึงบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำ สิ่งที่ได้จากเขาก็คือ 1 การมีน้ำใจ การบริการที่เขาช่วยทุกอย่างครับ ช่วยยกช่วยขนช่วยจัดพื้นที่ แต่สำหรับบางคนที่สนใจมากๆนะครับ เข้าไปเป็นลูกมือของอาจารย์ แล้วก็เข้าไปช่วยทำอะไรได้ที่เขาชอบเขาก็ทำ ก็จะเห็นว่าเขาไม่กลัวถูกหรือผิด ดังนั้นทำให้เขาเริ่มสนุก พอวันนี้เขาทำได้จากรถไม่คิดว่ามันจะติดเลยนะ เขาก็ได้ยินเสียงอะไรต่างๆเขาก็จะรู้สึกดีแล้วอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยรู้สึกมีความชื่นใจขึ้นมาว่าเรามีความรู้ แต่ถ้าอยู่ที่นี่เขาก็กลัวครับ กลัวจะมีปัญหาว่าถูกหรือผิดซึ่งหน้างานเหล่านั้นจะทำให้ความมั่นใจของคนเหล่านั้นเนี่ยเขาได้เป็นจุดประกายว่าแท้ที่จริงเนี่ยบางอย่างนั้นเราไม่ได้เริ่มทำ ถ้าลองได้ทำเนี่ยจากวันนี้ได้1คัน ผมสังเกตได้เลยนะวันนี้มากี่คนเนี่ยพรุ่งนี้เข้ามาเพิ่ม คนเดิมก็ยังอยู่ ก็เลยทำให้เกิดการต่อเนื่องของกิจกรรมของหัวหน้าชุดที่ดูแลชุดนี้ร่วมกับคนของผมเนี่ยไปกันทุกวันเลยครับ แล้วก็เราก็บอกว่าขอบคุณนะที่มากัน เพราะว่าสิ่งที่เรายกหนักๆเนี่ยนักศึกษาเขาไม่ว่างเขาก็ทำเนี่ยก็ชุดนี้ครับที่มาช่วยกัน
ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้ไปช่วยประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส น้ำท่วมนะครับ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจครับ อย่างน้อยเราก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการที่จะช่วยชาวบ้านให้มีความสะดวกบรรเทาความทุกข์ที่เขาได้รับเจอมาครับ ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการถูกไปใช้แรงงานนะครับ แต่เป็นการเหมือนกับว่าเราได้รับโอกาสในการที่จะเตรียมความพร้อมที่จะได้ออกไปสู่สังคมไปอยู่ใกล้ชิดสังคมสำหรับความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็เมื่อตอนไปช่วยชาวบ้านเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกที่สายตาชาวบ้านไม่ได้มีความรังเกียจผู้ต้องขังเลย กลับเป็นความรู้สึกอบอุ่นที่เรามาช่วยเหลือเขาครับ
ทั้งกายใจ ราชทัณฑ์
สำหรับเรือนจำกลางยะลานะครับในช่วงภาวะวิกฤตอุทกภัยที่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยน้ำอุทกภัยหนักในรอบ 36 ปีนะครับบางจุดก็มีน้ำถึง 6 เมตร ในพื้นที่เมืองตลาดมีน้ำสูงถึง 2 เมตรครึ่งนะครับซึ่งช่วงนั้นก็ชาวพี่น้องประชาชนภายนอกก็ได้รับประสบปัญหาในหลายๆด้านนะครับในสภาพความเป็นอยู่อาหารการกินนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยสำหรับเรือนจำเองก็ได้เริ่มออกช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโดยการนำผู้ต้องขังออกไปช่วยบรรจุกระสอบทรายแต่พอช่วงภาวะน้ำท่วมหนักชาวบ้านไม่มีที่พักพิงนะครับก็ได้อพยพมาศูนย์พักพิงต่างๆที่น้ำท่วมไม่ถึงซึ่งยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องได้เป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษก็คือกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งทางเทศบาลก็จะเอาผู้ต้องขังกลุ่มนี้ออกไปพักพิงที่โรงเรียนเทศบาลต่างๆนะครับซึ่งเรือนจำเห็นว่าในกลุ่มน้องๆผู้ต้องขังชั้นดีเนี่ย เป็นผู้ที่ได้รับการอบรมการดูแลผู้โครงการราชธรรมปันสุขก็คือน้องอสรจถ้าภายนอกก็คือเรียกว่าเป็นอสมนะครับก็เลย ได้ มีความคิดว่าทำยังไงจะให้น้องๆกลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มนี้ได้มีจิตอาสาได้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมก็ได้นำน้องอสรจเข้าไปตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่วันต้นจนถึงการนำส่งกลับ บ้านเรือนอย่างปลอดภัยนะครับภายหลังน้ำลดนะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับนอกจากนี้ในช่วงดังกล่าวก็ยังนำผู้ต้องขังหญิงนะครับวันละประมาณ20คนออกไปช่วย ปรุงอาหารประกอบตามศูนย์ต่างๆของเทศบาลนะครับให้กับชาวบ้านแต่พอภายหลังน้ำลดก็ยังนำผู้ต้องขังชายที่มี อยู่ในเกณฑ์ชั้นดีนะครับออกจ่ายนอกวันละ60คนนะครับออกฟื้นฟูจัดเก็บขยะในพื้นที่ซึ่งทำต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับสำหรับการจัดเก็บขยะ ก็จนทำให้สภาพของเทศบาลเมืองยะลาในพื้นที่ยะลาเนี่ยกลับฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับโดยการมีส่วนร่วมของเรือนจำนะครับ
สังคมไทย จงภูมิใจ ว่าพวกเราคือ
จากเรือนจำกลางวันนี้ครับ ทางได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการเรือนจำให้นำผู้ขังจ่ายนอกออกไปพัฒนาและปรับปรุงบ้านพักของชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย ทั้งเปลี่ยนหลังคา โครงสร้างหลังคา พร้อมด้วยทำทางเท้าเข้าไปถึงที่บ้านเขาเลย โดยใช้แรงงานผู้ขังทั้งหมด 10 คนครับ
กับผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยจากน้ำท่วมและได้รอยยิ้มจากประชาชน ที่ขอบคุณเราครับ
แม้จะเหนื่อยแต่ไม่ท้อ
นะครับก็นมัสการนะครับพระอาจารย์นะครับ ก็ในส่วนของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ได้ร่วมกับวัดพระพรหมนะครับในการช่วยเหลือชาวบ้านช่วงเกิดอุทกภัยนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรือนจำนำข้าวสาร10 กระสอบพร้อมกับวัตถุดิบต่างๆ มาสนับสนุนนะครับในการดำเนินการโรงครัวของวัดพระพรหมแล้วก็ให้ผู้ขังในการช่วยปรับปรุงครับทำความสะอาดบริเวณพื้นที่วัดทั้งหมด แล้วก็ส่วนที่2ก็คือเรือนจำนะครับก็ทำข้าวกล่องนะครับวันละ150 กล่องถึง200 กล่องนะครับไปให้กับชาวบ้านนะครับบริเวณในตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นระยะเวลา3 วันนะครับที่จะไปช่วยชาวบ้านแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับเกี่ยวกับทำความสะอาดให้ชาวบ้านด้วยอีกทางหนึ่ง
และต้องขอขอบคุณประชาชนที่ได้ให้โอกาสสร้างคุณค่า และมอบกำลังใจให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยกระทำผิดพลาด และตอนนี้ได้รับรู้จากการช่วยเหลือสังคม และพร้อมที่จะกลับไปเป็นคนดีของสังคมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ และสำหรับรายการคนคุกคนธรรม EP นี้ต้องขอขอบคุณบุคคลต้นแบบในด้านจิตอาสาทุกท่าน และภาคีเครือข่ายที่ร่วมกับกรมราชทัณฑ์คืนความสุขให้กับสังคมค่ะ รายการคนคุกคนธรรม EP นี้ต้องขอลาไปก่อน ส่วน EP หน้าจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลต้นแบบในด้านไหน โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงกายใจ ราชทัณฑ์